สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะพามาดูการอัปเดต ที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการครับฟาร์มจระเข้สวนสัตว์สมุทรปราการครับ ก็ วันนี้เรามาก็ทำรั้วครับเนี่ย ตอนที่เรามาเขายังทำไม่เสร็จ อันนี้ก็ยังทำไม่เสร็จ ยังกองอยู่ เพราะว่า คนงาน ทำอยู่ข้างในครับ อันนี้จะเป็นลานจอดรถกว้าง เมื่อหลายปีก่อนนี่ตรงนี้ไม่มีที่ว่างจะให้จอดเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เราซื้อตั๋วนะ เนี่ย อันนี้เป็นประตูทางเข้า เนี่ย แล้วตรงนี้ เราซื้อตั๋ว แล้วก็ ตรงนี้เราก็ซื้อตั๋ว ก็คงจะมี ข่าวดีในเร็วๆวันนี้ครับเพราะว่า มีความเคลื่อนไหวทางเพจเขาประกาศเขาโพสต์ลงในเพจของเขานะ ว่า กำลังปรับปรุงซ่อมแซมและแก้ไข นี่ครับ นี่อีกมุมหนึ่งมุมยาวอันนี้นกพิราบเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นแหล่งที่เขาให้อาหารมันเนี่ยตรงแถวๆเนี้ย มันจะมากินอาหาร นกพิราบที่หน้า ฟาร์มจระเข้ สมุทรปราการนะครับเยอะมากๆถ้าเป็นตอนเย็นนะ เยอะเยอะกว่านี้อีกท่านผู้ชมเนี่ย ก็นำบรรยากาศและ ความเคลื่อนไหวล่าสุดของฟาร์มจระเข้สมุทรปราการมาให้รับชมนะครับ เราอีกไม่นานก็จะได้ รับชมและฟังข่าวดีครับ เนี่ยที่จอดรถยาวมากนะท่านผู้ชมกว้างไกลกว้างใหญ่ไพศาลมาก เนี่ย ก็ความยาวก็มัน500 เมตรน่าจะได้ครับเนี่ยความยาว ถึงนู้นเลย นี่เลย ก็อีกไม่นานก็คงจะมีข่าวดีครับเดี๋ยวจะ นำความเคลื่อนไหวและอัปเดตมาให้ดูให้ฟังอยู่บ่อยๆครับเรื่อยๆครับไม่ลืมครับเพราะว่าที่นี่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนนั้นรู้จักดีครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ตรงๆของทางเข้าเลยนะครับ เนี่ย อาจจะย้อนแสงหน่อย เนี่ย นี่ประตูเป็นข้างล่างนี่เป็นประตูครับข้างบนนี่เป็นซุ้มประตูนะ แล้วตรงข้ามซุ้มประตูตรงทางเข้าฟาร์มจระเข้มันก็จะเป็น โรงละครไซอิ๋วนะครับท่านผู้ชมเนี่ย เมื่อก่อนโด่งดังและสวยงามมากครับแล้วก็ คนเข้าไปเที่ยวเยอะมากเลยครับตอนนี้ก็คือ ดูสภาพครับ ยิ่งใหญ่และอลังการมากๆในสมัยก่อนนะครับท่านผู้ชมในหลายปีก่อน แต่อย่างนี้ก็คงความยิ่งใหญ่อยู่ครับแต่ว่าปล่อยร้างแล้วครับ